ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมนะครับน้าเตี้ยนะครับ Fishing Easy นะครับ คนตกปลาบ้าเบ็ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามานะครับ ตกปลากระสูบนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำนะครับหนองชัยวานนะครับ ใกล้ๆแถวบ้านของผมเองนะครับ วันนี้นะครับจะมีผลงานยังไงนะครับ ไปติดตามกันนะครับไป หมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น เหลื่อมนะครับ เหลื่อมที่ทำขึ้นเองนะครับมาตกปลากระสูบโดยเฉพาะนะครับ ผมจะให้ดูแป๊บนึงนะครับ นี่ เหลื่อมนะครับ ทำจากท่อแอร์นะครับ ไม่รู้ว่านานาเห็นไหมนะครับนี่ โอเคนะครับ เราจะมาตีกันนะครับ ลักษณะการตีนะครับ ก็จะปล่อยให้มันจมไปลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้ถึงตัวปลานะครับ เพราะวันนี้อากาศยังเช้าอยู่นะครับ แล้วก็กอช้าๆนะครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างขุ่นนะครับ ถ้ากอไวมันจะไม่เห็นนะครับ เสียงลมมาแล้วนะครับ ปล่อยจมไปนิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ กับเหลื่อมน้าเตี้ยนะครับ มาแล้วนะครับ ไซส์นี่เลย นี่นะครับ ไซส์ขนาดเกือบฝ่ามือนะครับ โอเคนะครับ ไปชมตัวต่อไปเลยครับ มาอีกแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่นะครับ จะหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น นี่ โอเคนะครับ นี่ ตัวที่สองนะครับ ไซส์สวยนะครับ สวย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 ทุกตัวนะครับ มาอีกแล้วครับ กับตัวที่สี่ ตัวที่สาม อยู่ไหนแล้วนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หนึ่งแต้มครับ ไซส์สวยๆ ตึงๆ นะครับ เก็บไว้ทอดนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ นี่นะครับ ไซส์สวยๆ นะครับ มาอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆ นะครับ มาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมจะยกขึ้นนะครับ นี่เลย สวยๆ นะครับ กับเหลื่อมน้าเตี้ยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ มาอีกแล้วครับ นะ กระดี่จีนครับ โอเคนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ สวยๆ นะครับ มาแล้วนะครับนะ โทฟี่นะครับ โทฟี่วันนี้นะครับ น่าจะเป็นโทฟี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นเรือก่อนนะครับ นี่นะครับ สรุปผลวันนี้นะครับ กระสูบนะครับ นี่ พอได้ทอดครับ วันนี้นะครับผมนะครับ น้าเตี้ย Fishing Easy นะครับ ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ดูสภาพหมายนะครับ วันนี้นะครับ ค่อนข้างลมนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ